สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนครับ วันนี้ครูมาสอนในรายวิชาพละศึกษาครับ เรื่องที่จะสอนนักเรียนวันนี้เป็นเรื่องของเกมและกิจกรรมทางกายครับ เดี๋ยวไปดูเนื้อหาพร้อมกันครับ การออกกำลังกายหมายถึง การเคลื่อนไหวร่างกายหรือการกระตุ้นให้ส่วนต่างๆของร่างกายทำงานมากกว่าภาวะปกติอย่างแบบแผน โดยคำนึงถึงความเหมาะสมของเพศ วัยและสภาพของร่างกายแต่ละบุคคลครับ การออกกำลังกายจะช่วยส่งเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและระบบไหลเวียนโลหิต รวมทั้งพัฒนาการทางด้านทักษะกีฬา การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ตนเองด้วยครับ ช่วยป้องกันโรคต่างๆ และส่งผลให้มีพัฒนาการทางด้านอารมณ์ สังคม และสติปัญญา และเราควรเลือกกิจกรรมการออกกำลังกายหรือกีฬาที่ตนเองชอบและถนัดครับ ต่อไปครับ หนึ่ง หลักการออกกำลังกายครับ การออกกำลังกายที่ถูกต้องจะทำให้ร่างกายแข็งแรงและมีประสิทธิภาพในการทำงานครับ และมีความปลอดภัยจากการออกกำลังกายได้ การออกกำลังกายที่ถูกต้องมีหลักดังนี้ครับ หนึ่ง เลือกกิจกรรมให้เหมาะสมกับวัย ตัวอย่างเช่น เด็กควรเลือกกิจกรรมที่เสริมสร้างทักษะการเคลื่อนไหวและการเล่นเป็นทีม ผู้สูงอายุควรเลือกกิจกรรมที่ไม่หนักจนเกินไป เช่น เดิน รำ ไทเก๊ก เป็นต้นครับ สอง กิจกรรมที่เลือกควรทำให้เกิดความเหน็ดเหนื่อย พอที่จะทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น เช่น การวิ่ง การกระโดดติดต่อกัน เป็นต้นครับ สาม ครับ อบอุ่นร่างกายนะครับ ก่อนออกกำลังกายทุกครั้งนานถึง ห้าถึงสิบ นาทีครับ สี่ ครับ เลือกออกกำลังกายเบาๆ ก่อนเพิ่มเป็นกิจกรรมหนักๆ เช่น ยกตัวอย่างการวิ่งระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร แล้วจึงเพิ่มระยะทาง ต่อไปครับ ห้า ครับ ออกกำลังกายให้ครบทุกส่วนของร่างกายอย่างสมดุล เช่น การว่ายน้ำ หก ครับ เมื่อออกกำลังกายเสร็จแล้วควรพักผ่อนกล้ามเนื้อ หรือว่าคูลดาวน์ครับ ให้ร่างกายกลับสู่สภาวะปกติ เจ็ด ครับ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยสัปดาห์ละ สาม ครั้ง แต่ละครั้งนานถึง สามสิบ นาทีครับ ต่อไปครับ ข้อที่สองครับ รูปแบบการออกกำลังกาย การออกกำลังกายแบ่งออกเป็นสองลักษณะดังนี้ครับ หนึ่ง การออกกำลังกายแบบแอโรบิก เป็นการออกกำลังกายที่ใช้แก๊สออกซิเจนตลอดเวลา โดยอาศัยการทำงานที่ติดต่อกันของกล้ามเนื้ออย่างสม่ำเสมอครับ เป็นเวลานานทำให้มีประสิทธิภาพการทำงานของหัวใจ ปอด และระบบไหลเวียนโลหิต โดยหัวใจจะเต้นเร็วขึ้น เพื่อให้ได้ปริมาณอากาศที่มากที่สุด สูบฉีดเลือดแรงขึ้น เลือดในร่างกายจึงมีการไหลเวียนมากขึ้น แก๊สออกซิเจนจึงถูกกระจายไปยังส่วนต่างๆของร่างกายเพิ่มขึ้นด้วย กิจกรรมที่ใช้ในการออกกำลังกาย มีแอโรบิก มีหลายชนิดครับ การวิ่งเหยาะๆ การว่ายน้ำ การเต้นแอโรบิก เหล่านี้ ต่อไปครับการออกกำลังกายแบบ แอนเอโรบิก เป็นการออกกำลังกายที่ใช้พลังงานแบบไม่ใช่แก๊สออกซิเจน เมื่อฝึกประจำจะมีผลต่อการเพิ่มขนาดของกล้ามเนื้อครับ ทำให้กล้ามเนื้อมีความแข็งแรงมากขึ้น แต่มีผลน้อยในการเพิ่มสมรรถภาพ ของระบบหายใจครับ และระบบไหลเวียนโลหิตสำหรับผู้ที่เป็นโรคหัวใจ หรือโรคความดันโลหิตสูง ไม่ควรออกกำลังกายในลักษณะดังนี้ครับ เพราะเมื่อมีการเกร็งของกล้ามเนื้อจะทำให้หัวใจทำงานเพิ่มขึ้น พร้อมกับความดันโลหิตสูงขึ้น อาจเป็นอันตรายต่อชีวิตได้ครับ การออกกำลังกายลักษณะนี้จึงเหมาะกับนักกีฬาและผู้ที่ไม่เป็นโรคดังกล่าว นะครับ กิจกรรมที่ใช้ในการออกกำลังกายแบบแอนเอโรบิกมีหลายชนิด ยกตัวอย่างเช่น การออกแรงดันกำแพง การออกแรงบีบวัสดุ การวิ่งระยะสั้น การกระโดดไกล การทดน้ำหนักครับ ต่อไปครับ เป็นใบงานครับ คำชี้แจงครับ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ลงในสมุดครับ ฟังคำชี้แจงหนึ่งครั้งครับ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ลงในสมุดครับ ข้อที่หนึ่งครับ การออกกำลังกายหมายถึง ให้นักเรียนตอบมาครับ ต่อไปข้อที่สองครับ รูปแบบการออกกำลังกายมีกี่รูปแบบ นักเรียนตอบมาอีกเช่นเดียวกันครับ ต่อไปครับข้อที่สามครับ หลักการออกกำลังกายมีอะไรบ้าง ตอบมาเหมือนกันครับ ทั้งสามข้อ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้แข็งแรง และเจอกันครับ สวัสดีครับ